สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เอ่อเปรี้ยว จะพาท่านผู้ชมอุ๊ยขอโทษด้วยค่ะเปรี้ยวคัน ให้ <laughs> ก็จะพาท่านผู้ชมเบิ่ง ดอกไม้นะคะ สวยมากเลยดอกไม้กำลังบานนะคะ ส่วนอันนี้ก็ กำลัง ตุ่มๆตะมุตะมิเห็นบ่คะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะแต่พอเวลามันแห้งนะคะ เนี่ยดอกเนี่ยโอ๊ยเพิ่งบินตอมเปรี้ยวเพื่อจะเอากลับไปบ้านไปให้แม่ อัน แม่ปลูกนะคะ นี่นี่นี่อันแบบเนี้ยค่ะเปรี้ยวเอากลับบ้าน อุ้ยเพิ่งกำลังตอม <laughs> เปรี้ยวเอามาฝังไว้เนี่ยค่ะกำลังเกิดขึ้นสวยเลยปีนี้เดี๋ยวปีหน้า เขาก็จะเกิดขึ้นมาเองอีกนะคะ แล้วอันนี้เป็นดอกแห้งนะคะ ของดอกไม้ โบสเนดิเกทีเปียวเคยเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเนี่ยค่ะ เปียวจะเก็บ นะคะเปียวกลับบ้านเดี๋ยวเปียวจะลองเอากลับบ้านเบิ่งถ้าเอาบ่ถือเขาตรวจนะคะ ท่านผู้ชม เปียวจะพาท่านผู้ชมมา เก็บ ลูก นะลูกอย่างนั้นเป็นลืมซื้อแล้ว ลูกอ่า แบล็คเบอร์รี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งพุ่นน่ะเปียวปลูกใส่กระถางนะคะดกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ ว้าวดกมากเลยค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะหน่วยใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่า หัวแม่มือเปียวอีกค่ะเดี๋ยวไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะเปียวปลูกใส่กระถางท่านผู้ชมเห็นบ่ดกดกเปียวนะไปกินเก็บไปกินรอบนึงแล้วค่ะนี่รอบที่สอง นี่ค่ะกำลังมาเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเปียวจะเก็บนะคะ อืม พาเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่ที่สวีเดนนะคะ เนี่ยค่ะยังมีสีแดงๆติดอยู่นี่แสดงว่ามันสิสมๆแน่เด้ เดี๋ยวเปียวสิซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อืม บ่สมปานใด สมนิดๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวก็เก็บ เก็บแบล็คเบอร์รี่สดๆจากสวนเลยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเปียวจะเก็บไปฝากยานะคะ ยาเปียวบ่มี เปียวจะเก็บ โอ้ย เก็บแบล็คเบอร์รี่ไปฝากคุณแม่ย่าแล้วก็ใส่ซองแข็งไว้กินเองน้ำนะคะ ดกมากเลยค่ะท่านผู้ชม ปีนี้แบล็คเบอร์รี่ของเปียวดกเนื่องจากว่า เอ่อเปียวปลูกใส่กระถางมันบ่คะ แล้วเปียวเอาปุ๋ย ขี้งัวใส่นะคะแล้วเปียวก็หดน้ำ บ่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมเบิ่งเขาออกมาอีกแล้วค่ะ ดกมากเลยค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งดก แล้วก็กิ่งไม้เนี่ยออกมาแบบใหญ่มากเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลย ถ้าเฮาบำรุงดีนะคะ การที่เฮาปลูกในกระถางจังซี่นะคะ มันดูแลง่ายนะคะ เปรียวว่านะคะ แต่เฮาต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ โอ้ย อันนี้เละแล้ว เริ่มเละ ถ้าเละๆแบบเนี้ยค่ะ จะหวาน หวานมากเลย เบิ่ง มือเปรียวแหลมหมดแล้วค่ะ เก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ ฟินมาก โอ้ นี่ท่านผู้ชม นะ ที่แรกอะ ปี ปีที่แล้วเปรียวกินส้มส้มค่ะท่านผู้ชม ส้มอย่างเดียว เปรียวก็เลยเอาปุ๋ยขี้งัวมาบำรุง พอเปรียวเอาปุ๋ยขี้งัวมาบำรุง แซ่บไหมคะ ออกหวานๆ เนี่ยค่ะ ดกคักค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ คือความสุขในต่างแดนนะคะ ถ้าเฮาปลูกผักผลไม้หรืออีหยังกะซามด้วยตัวเองนะคะ แล้วเฮาได้เก็บกินผลผลิตของตัวเองนะคะ มีความสุขอย่างบอกบ่ถูกเลยนะคะ เปรี้ยวชอบมากเลยค่ะ นี่เปรี้ยวเก็บ โอ้เละเละ <laughs> ฟินมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเละแล้วเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พุ่นน่ะเละแล้ว มันสุกแห้งหลาย เก็บสดๆจากสวนเจ้าของนี่แหละค่ะ มันแซ่บ ถูกใจหลาย เนี่ยค่ะ ลางอัน ลางอันก็ยังแต่ได้สุกหมดเห็นบ่คะ ขวนแบบเนี้ย มันก็เลยเฮ็ดให้ดึงออกยากนะคะ เอาไว้ เอาไว้ถ้าเก็บงวดหน้าเนาะ เอาอันง่ายๆก่อนเบิ่งค่ะ ถ้าอันใดสุกแห้งแล้วจับลุยปุ๊ดโลดค่ะ อันนี้คือสุกแห้งแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันเนี้ยค่ะ นี่ก็กำลังเฮิมกำลังสุก แบบนี้จะออกรสชาติสมๆแน่เด้อจ้ะ ส่วนอันนี้ก็ใกล้สุกแล้วค่ะเนี่ย แดดออกมือสองมือก็สุกแล้วค่ะ พอฝนตก รสชาติก็จะจืดชืดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อก็เก็บไป เนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ ไง กินสมกำลังแซ่บค่ะท่านผู้ชม อุ๊ เห็นไหมคะ นี่พวงนี้ฮารุฮาร่ามากค่ะ อืม เป็นไง โอ้ แดงเต็มมือเลย ดกคักบ่คะท่านผู้ชมพุ่นน่ะ ดกดกแบล็คเบอร์รี่เปรี้ยวปีนี้ ดกคักดกแน่พุ่นน่ะ เก็บกินกว่าจะหมดหน้าหนาวกับพุ่นน่ะค่อยๆออกมาเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็กำลังจะเริ่มสุกอีกแล้ว พุ่นนะคะ เต็มเลยค่ะ ว้าวพุ่นน่ะ ดกคัก <laughs> มีให้เก็บกินตลอดเลยค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ คือความสุขในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มีอีหยังเฮาก็กินนั่น เก็บได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นล่ะค่ะ เนี่ย โอ้ย ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้มี เนี่ยค่ะ วิตามินสูงได้คุณค่า กินแล้วดีสำหรับผิวพรรณนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เบิ่งแน่คุณนะ เลิศมากค่ะ ลูกใหญ่เต็มเลย อืม ฟินมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพียวไปเก็บผักให้แฟนก่อนเด้อค่ะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เก็บสดๆจากสวนนะคะ ลูกฉ่ำมากค่ะทุกคน ว้าว แบล็คเบอร์รี่จากสวนที่สวีเดนนะคะ